ครับ พร้อมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้สื่อ ครับสวัสดีครับสื่อมวลชนท่านผู้รับชมทางบ้านนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังรายการวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 นะครับพร้อมเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น กรณีพิเศษนะครับในการแถลงนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในเสาหลัก ด้านการคลังด้านการ กระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งวันนี้ ทางรัฐบาลเนี่ยก็จะนำเสนอมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับโดยวันนี้มีผู้แทน จากกระทรวงการคลังก็คือท่านลวรณแสงสนิทนะครับปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ท่านวินิต วิเศษสุวรรณนะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าจะมีนโยบายที่ออกมากระตุ้นในเรื่องการเดินทางในเรื่องของการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ก่อนจะถึงช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมีอยู่มากมายเลยนะครับส่วนนโยบายจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอให้ ท่านปลัดกระทรวงนะครับได้ให้ข้อกระจ่างกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่าน โฆษกนะครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนครับ ก็วันนี้ขออนุญาตเรียนว่าท่านเอกนิตินะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านเดินทางไปต่างประเทศนะครับประชุม APEC Finance Minister นะครับก็มอบหมายให้ทางผมและก็ท่านผู้อำนวยการสสคมาแถลงข่าววันนี้ซึ่งเรื่องมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ยวันนี้ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้นะครับถ้าดูจากภาพบนจอนะครับก็ จะเห็นว่านโยบายของรัฐบาลที่เรียกว่า Quick Big Win นะครับที่มีอยู่ด้วยกัน 5 เสาหลักอันนี้ ท่านรองนายกได้พูดถึงอยู่ตลอดเวลา วันนี้สิ่งที่เราทำกันจะมาอธิบายกันวันนี้นะครับ อยู่ในเสาหลักที่1นะครับ เห็นว่าเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวและเร่งรัดการเบิกจ่าย นะครับ อันนี้อยู่ในเสาหลักที่1นะครับ ซึ่งเสาหลักที่1เนี่ย ถ้าดูในจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามีของเรื่องของมาตรการบัตรสวัสดิการ มีมาตรการของคนละครึ่ง plus ที่ผ่านการพิจารณาไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว และก็การเร่งรัดการเบิกจ่ายนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้ GDP ในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้เนี่ยไม่ตกท้องช้างนะครับ แล้วก็กลับมาให้มันใกล้เคียงปกติได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกๆนโยบายยังยืนยันว่ามีความคุ้มค่านะครับ กระตุ้นสั้นได้ผลยาวแล้วก็กระจายตัวนะครับ ทีนี้ความจำเป็นครับที่เราจำเป็นต้องทำมาตรการการท่องเที่ยว ถ้าเราดูตัวเลขในเชิงมหภาคเนี่ยนะครับ การท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ เป็น 24% ของการบริโภคภาคเอกชน แล้วก็เป็นตัวเลขประมาณ 14% ของ GDP นะครับ ทีนี้ถ้าเราเทียบตัวเลขปี 67 กับปี 68 เนี่ย เราเห็นว่า 67 เนี่ย การขยายตัวของการท่องเที่ยวในประเทศดีมากนะครับ โต 8.4% แต่ใน ปี 68 ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ การเติบโตการขยายตัวเนี่ยติดลบนะครับ ติดลบอยู่ 2.7 ถ้าไม่ทำอะไรเลย อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของความจำเป็นที่จะต้องเอาหยิบเรื่องนี้มาทำนะครับ ผลต่อ GDP อาจจะดูไม่เยอะนะครับ เราพยายามจะจัดใช้ปรับใช้กับจำนวนเม็ดเงินที่มันเหมาะสมนะครับ ความคุ้มค่าต่างๆ แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่สาเหตุที่เราต้องดำเนินมาตรการนี้ ทีนี้ครับในแพ็กเกจการท่องเที่ยวจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 มาตรการย่อยนะครับ ผมขอเริ่มที่มาตรการที่1นะครับ มาตรการการลดภาษี บุคคลธรรมดาเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็ รู้อยู่แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบุคคลธรรมดานะครับ ก็สามารถนำมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้นะครับ ทีนี้จะมีอยู่2ส่วนขออธิบาย ช้าๆอย่างนี้นะครับ 10,000 บาทแรก เป็นการสมมติเราไปท่องเที่ยวในเมืองหลักหรือเมืองรองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็สามารถนับหักค่าลดหย่อนได้ 10,000 บาทนะครับ อันนี้ 10,000 บาทแรกเนี่ยจะอยู่ในรูปของกระดาษใบกำกับภาษีต้องมีนะครับ จะอยู่ในรูปของกระดาษ หรืออยู่ในรูปของอิเล็กทรอนิกส์ได้ อันนี้ 10,000 บาททุกคนได้นะครับ แต่ 10,000 บาทที่2 เราให้ถึง 20,000 นะครับ 10,000 บาทที่ 2 จะต้องเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น เพราะเป็นสิ่งที่ทางกรมสรรพากรแล้วก็กระทรวงการคลังส่งเสริมการเสียภาษีในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็ไม่มีรั่วไหลทุจริตนะครับ เราก็จะส่งเสริม แต่ว่าย้ำนะครับ 10,000 บาทแรกยังยอมให้ทั้งกระดาษและก็อิเล็กทรอนิกส์ แต่1บาทที่2 10,000 ที่ 2 ต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น อันนี้ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 ครับ การไปเที่ยวเมืองหลักและเมืองรองก็จะไปหักค่าลดหย่อนได้แตกต่างกัน นะครับ ไปเที่ยวเมืองรอง รัฐบาลสนับสนุนให้ไปเที่ยวเมืองรองนะครับ ก็ถ้าใครไปเที่ยวเมืองรอง ค่าลดหย่อนที่เราไปใช้เนี่ย สมมติเราใช้เต็ม 20,000 บาทเลยในรูปของ E นะครับ ก็สามารถหักค่าลดหย่อนได้ 1.5 เท่า นะครับก็คือไปใช้จ่าย 20,000 ก็สามารถนำมาลงบัญชีในการหัก การเสียภาษีในปีต่อไปเนี่ยได้ 30,000 นะครับแต่ถ้าเราเที่ยวเมืองหลัก ก็จะหักได้แค่เท่าเดียว อันนี้คือกติกาของมาตรการที่1นะครับทีนี้เมืองหลักหรือเมืองรองดูที่อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมีอยู่ในเอกสารท้าย แถลงข่าวนะครับ เมืองรองมีอยู่55จังหวัดพวกเราอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่ามีจังหวัดอะไรบ้างแต่หนนี้ครับพิเศษไปกว่านั้นก็คือ เมืองหลักบางเมืองเนี่ยมีอำเภอที่อยู่ไกลๆเราจะนับให้อำเภอเหล่านี้มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของเมืองรองได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ใหญ่มากนะครับถ้าเกิดเราไปเที่ยวอำเภอที่เรียกว่าอำเภอกัลยาณิวัฒนา อันนี้ไกลมากนะครับอันนี้ถ้าใครไปเที่ยวไปใช้จ่ายที่เมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองรองนะครับทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอยู่ในเมืองหลักอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่มันพิเศษเพิ่มมากขึ้น รายละเอียดของจังหวัด55จังหวัดที่ถือว่าเป็นเมืองรองหรืออำเภอ อะไรบ้างในเมืองหลักที่ถือว่าเป็นเมืองรองนะครับจะอยู่ใน ท้าย เอกสารที่แถลงข่าววันนี้นะครับก็ไปประชาสัมพันธ์อันนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จะไปเที่ยวในช่วงนี้ที่ระยะเวลาครับ เริ่มไปเที่ยวได้ตั้งแต่ 29 ตุลาคมนะครับเริ่มใช้พร้อมกับคนละครึ่ง plus เลยนะครับ 29 ใครอยากใช้คนละครึ่ง plus ก็ใช้ไปนะครับไปเที่ยวก็ไปได้เลยใช้ได้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม นะครับผมมีคำถามว่าทำไมถึงไม่เอาให้มันจบปีไปเลยเป็น 31 ธันวาได้เต็มปี ก็รัฐบาลมองอย่างนี้ครับว่า ในช่วงปลายปีเนี่ยมันเป็นการช่วงท่องเที่ยวปกติของพวกเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะมีมาตรการอะไรเข้าไปเติมแต่ว่าช่วงที่ยังไม่ไปเที่ยวเนี่ยอยากให้ไปเที่ยวเพื่อให้บรรยากาศการคึกคักของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวมันคึกคักนะครับเพราะฉะนั้น มาตรการนี้ 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนะครับ มาตรการที่2ครับ อันนี้มาพูดถึงนิติบุคคลบ้างเมื่อกี้บุคคลธรรมดาจะไปเที่ยวนะครับทีนี้ถ้านิติบุคคล อยากจะจัดสัมมนาให้กับ บุคลากรในบริษัทในองค์กรของตนเองก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ช่วงระยะเวลาเช่นเดียวกัน 29 ตุลาคมจบ 15 ธันวาคมนะครับ ก็บริษัทครับสามารถนำค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าต้องมีใบกำกับภาษีที่เป็น e-electronics นะครับหรือเรียกว่า e-tax invoice มาเท่านั้นนะครับอันนี้ถ้าเป็นใบกำกับปกติไม่ให้เลยนะครับต้องเป็น e-tax invoice เท่านั้น แล้วก็แต่ค่าขนส่งอาจจะมีให้ได้นะครับเพราะอาจจะไม่มีบริษัทขนส่งขนาดเล็กอาจจะไม่มี e-tax invoice แต่ว่าต้องอยู่ในรูป e-receipt นะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนิติบุคคล การจะนำค่าใช้จ่าย เหล่านี้มาหักได้เนี่ยจะต้องอยู่ในรูปของ e เท่านั้น นะครับแล้วก็ เมือง รองให้2เท่า เมืองหลักให้ 1.5 เท่าครับอันนี้ เป็นเรื่องของมาตรการที่2นะครับที่เป็นเรื่องของนิติบุคคล ส่วนที่3ครับมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายหรือที่เรียกว่า front load อันนี้พวกเราอาจจะเคยคุ้นเคยอยู่แล้วว่ามีการนำมาใช้ในหลายๆปีที่ผ่านมาที่อยากให้มี การนำงบประมาณทั้งปีมาใช้ในปีใน quarter ที่1นะครับเพราะว่า quarter 1เป็น quarter ที่มีโอกาสที่จะตกท้องช้าง ได้มากก็ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือ front load ของ ส่วนราชการนะครับรัฐวิสาหกิจ แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับปีนี้จะเพิ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามา จะต้องนำงบที่เตรียมไว้สำหรับการฝึกอบรมประชุมสัมมนาเนี่ย กำหนดเป็น KPI ครับว่าจะต้องเบิกจ่ายให้ได้ 60% 60% ของยอดรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็หนนี้ที่แตกต่างไปจากทุกๆปีก็คือ จะไม่ได้เป็นการขอความร่วมมือหรือว่าเร่งรัดอีกแล้วนะครับ 60% ของงบก้อนนี้จะถูกกำหนดเป็น KPI ของผู้บริหารเบอร์หนึ่งขององค์กรนะครับก็เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำให้ได้นะครับอาจจะมีคำถามว่าแล้วปกติมันเบิกได้อยู่สักเท่าไหร่ก็ปกติถ้าไม่มีกระบวนการเร่งรัดการเบิกจ่ายเนี่ย งบก้อนที่จะใช้อยู่ประมาณ 10-20% ใน quarter แรกนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการนี้ก็จะส่งเสริมครับอาจจะไม่ใช่เม็ดเงินใหม่แต่เราย้ายเม็ดเงินมาเกิดในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีจำเป็นต้องได้รับการกระตุ้น อันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่3นะครับ มาตรการที่4ครับการปรับปรุงโรงแรมที่พักอันนี้ก็จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งคือถ้าเกิดท่องเที่ยวเรามองให้ครบวงจรนะครับเมื่อกี้เราพูดทางด้านกระตุ้นอุปสงค์นะครับอันนี้ด้านอุปทานบ้างถ้าเราสามารถต่อเติมขยายโรงแรมที่พักต่างๆให้มันมีสภาพสมบูรณ์แล้วก็เหมาะที่จะนักท่องเที่ยวจะมามากขึ้นเนี่ยรายจ่ายส่วนนี้ครับก็สามารถนำมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้2เท่านะครับแต่ว่าทั้งหมดต้องเกิดขึ้นระหว่าง 29 ตุลาไปจนถึง 31 มีนาคมนี้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเร่งรัดปรับปรุงโรงแรมให้มันดีขึ้นให้มันทันสมัยขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็การหัก2เท่านี้ก็จะมีรายละเอียดนิดนึงนะครับเป็นเรื่องของทางบัญชีก็คือเท่าแรกก็หักตามปกติไปเท่าที่2ก็หักอีก20รอบบัญชีนะครับอันนั้นก็เป็นเกณฑ์ในการหักค่า ใช้จ่ายในส่วนของการนำค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงสถานที่พักมานะครับ ในส่วนสุดท้ายครับมาตรการขยายระยะเวลาการปรับลดอัตราภาษี สำหรับสถานบันเทิงอันนี้เป็นเรื่องของนโยบายภาษีสรรพสามิตนะครับปกติสถานบันเทิงจะต้องถูก เก็บอัตราภาษีสรรพสามิตในอัตราร้อยละ 10% ก็จะปรับลดให้เหลือ 5% นะต่อไปอีก1ปีจาก1มกราคม 2569 จนถึง31ธันวาคม 2569 นะครับอันนี้ก็เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีภาระในการจ่ายภาษีในส่วนนี้ลดลงนะครับ ก็เป็น5มาตรการย่อยนะครับที่เราหวังว่าจะมาช่วยเติมเต็มในส่วนของ GDP ใน Q4 นะครับที่มันตกท้องช้างนิดหน่อยเนี่ยมีมาตรการอื่นมากระตุ้นแล้วมาตรการนี้ก็จะออกมาเสริมมาเติมนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราอยากเห็นบรรยากาศของการท่องเที่ยวที่มันกลับมาคึกคักนะครับแล้วก็มาในต่อยอดของ กิจกรรมอื่นๆนะครับแล้วก็เพิ่มการใช้จ่ายในส่วนอื่นๆให้กับเศรษฐกิจให้หมุนเวียนมากยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับ
คือเราประเมินว่าตรงนี้ประมาณ 0. เม็ดเงินอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าผมว่าบรรยากาศเราแลกกับบรรยากาศที่มันคึกคักนะครับเพราะว่าอย่างสมมติผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็น front load เนี่ยก็เงินเดิมนะครับไม่ใช่เงินใหม่นะครับก็เป็นเงินที่โยกเข้ามา เราโยกเข้ามาได้ประมาณสัก 13,000 ล้านนะครับแต่ว่าโยกเงินนะครับไม่ใช่เงินใหม่อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นผลกระทบของ ทั้งโครงการเนี่ยเดี๋ยวผมขอให้ท่านวินิตนะครับให้ช่วยให้รายละเอียดดีกว่าว่า GDP จะเป็นเท่าไหร่ใน Q3
ครับขออนุญาตนะครับ
Q4
ใน Q4 นะครับคงจะประเมินอยู่ประมาณ 0.04 นะครับแต่ก็ต้องเรียนว่า 0.04 เนี่ยเป็นผลกระทบจากตัวมาตรการนะครับซึ่งตัวมาตรการเนี่ยถ้าดูดีๆนะครับก็จะเห็นว่าเป็นส่วนของตัวนิติบุคคลนะครับแล้วก็ตัวในเรื่องของการ front load เนี่ยเป็นการเปลี่ยน กระบวนการแต่ว่ายังไม่ได้นับว่าถ้าคนที่ไปกับบริษัทคนที่ไปกับส่วนราชการแล้วก็ไปจับจ่ายส่วนตัวก็จะมีอีกนะครับเพราะเราพาคนไปในช่วงเวลาเดียวกันที่กระจายทั้งปีเนี่ยให้มาอยู่ในช่วงเวลา ที่เราต้องการนะครับก็จะได้ตรงนั้นเม็ดเงินขึ้นมาอีกซึ่งก็คงจะประเมิน ได้ยากแต่ก็คิดว่าเป็นผลดีนะครับที่จะช่วยในเรื่องนี้ครับในตัว GDP ก็อาจจะได้ไม่เยอะครับ 0.04 ครับ เอาที่ผ่านมาก่อนนะครับที่ผ่านครม.แล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของเงินประชารัฐนะครับรวมถึงคนละครึ่งนะครับแล้วก็รวมวันนี้ด้วยเนี่ยมาตรการประชารัฐนะครับแล้วก็คนละครึ่งเนี่ยมีเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยประมาณ 110,000 ล้านบาทนะครับก็จะเป็นประมาณ 0.4 ของ GDP วันนี้ก็ได้อีก 0.04 นะครับก็จะประมาณ 0.044 หรือ 45 นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับบางมาตรการเนี่ยก็เป็นการวัดเฉพาะตัวนิติบุคคลหรือว่าก็ไปใช้เงินแต่ว่าไม่ได้นับรวมถึงการจับจ่ายใช้สอยของคนที่ไปกับบริษัทนะครับ
ไปรวมกับประมาณการเดิม ไม่ใช่ 0.3 ไตรมาส 4 แล้วเป็น
ก็บวกไปได้เลยครับก็บวกขึ้นไปได้เลยครับ
ได้ไม่หมด
มันเกี่ยวข้องกับบรรยากาศมากกว่าผมถึงบอกว่าเราเติมเต็มนะครับเราเห็นสิ่งที่มันกำลังจะตกของการท่องเที่ยวในประเทศนะครับแล้วก็มีมาตรการมาเพื่อให้ มันกลับไปอยู่ที่เดิมให้ได้ถ้าดีนะครับหรือว่าดีกว่านั้น ให้มันโตขึ้นสักนิดนิดหน่อยก็ยังดีกว่าที่มันจะลบ 2.7% นะครับอันนั้นคือสิ่งที่อยากทำแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเม็ดเงินมันไม่รุนแรง Impact ของเงินที่มันใส่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่รุนแรงเท่ากับคนละครึ่ง plus หรือว่าบัตรสวัสดิการนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นมาตรการที่เราไม่ได้ใส่เม็ดเงินนะครับมันเป็นการไปหักค่าลดหย่อนหรือค่าใช้จ่ายในรอบปีภาษีข้างหน้านะครับผมก็คิดว่าอันนี้ อยู่ในวิสัยที่ได้หารือกับทางกรมจัดเก็บภาษีที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยอยู่ในวิสัยที่เราสามารถบริหารจัดการได้ครับ
โอเคครับก็เดี๋ยวจะขอตอบเพิ่มเติมช่วยด้วยนะครับคือนโยบายของกระทรวงการคลังเนี่ยที่จะออกมาทั้งหมด5เสาเนี่ยนะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีเอกนิติเคยแถลงเอาไว้เนี่ยคือทุกองค์ประกอบที่จะออกตามมาอีกหลังจากนี้นะครับรวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ยจะกระตุ้นเฉพาะไตรมาสสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาประมาณ 1% ของ GDP นะครับส่วนครั้งนี้เนี่ยทางท่านนายกก็ได้มีนโยบายนะครับว่าทุกโครงการที่ทำเนี่ยจะต้องมี cost และก็ benefit นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านปลัดได้พูดไปแล้วว่าจะกระตุ้นนะครับจะกระตุ้น GDP ได้ประมาณ 0.04 นะครับแต่ทั้งนี้ต้องเรียนว่า วิธีคิดของกระทรวงการคลังก็คือเม็ดเงินที่เราใส่เข้าไปถ้าเทียบกับ GDP มันจะเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าท่านไปดูในสูตรคำนวณอื่นๆของหน่วยงานอื่นๆนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่เขาได้ มีความเห็นต่อกรณีโครงการคนละครึ่ง plus ที่ผ่านมาที่กระทรวงการคลังบอกว่าน่าจะกระตุ้นได้ประมาณ 0.3 แต่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็คิดว่าเมื่อเงินมันหมุนไปอีกหลายรอบเนี่ยมันจะกระตุ้น GDP ได้ถึง 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องมาประเมินอีกครั้งหนึ่งในตอนปลายปีนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับแต่ว่าเม็ดเงินที่คาดว่ารัฐจะสูญเสียรายได้จากนโยบายนี้ก็ประมาณ 5,000 ล้าน นะครับแต่สามารถกระตุ้น GDP ได้ประมาณ 0.4 0.04% ครับ โอเคนะครับ มีคำถามอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการแถลงข่าวมติครม.นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ